สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวที่ร้านลมทะเลสมุทรสาครนะครับอ่าความจริงอะบีมเคยไปหลายครั้ง แต่ถ่ายมาแค่คลิปเดียว เมื่อเกือบสามปีที่แล้ว เดี๋ยวมาดูปีนี้ไปว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
นี่เดี๋ยวพาไปดูว่าน้องบีมเขากินอะไรบ้าง
นะ อ๋อโอเค
จำไม่ได้แล้วว่าบรรยากาศเป็นยังไง
โอเคปะงั้นเราไปกันเลย เดี๋ยววันนี้ยายไปกับเราด้วย
ไปแล้วครับตอนนี้เราขึ้นรถแล้วสมาชิกของเราวันนี้มียายมาด้วย
บีม ขึ้นรถต้องทำไง
คาด belt ครับทุกคนขึ้นรถอย่าลืมคาด belt นะครับ
คาดเข็มขัดนิรภัยครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
แต่ตอนนี้เขาพอเป็นคันนี้เขานอนอย่างเดียวครับ ดูดูจอ
ทุกครั้งเราต้องคาดนะครับนี่บีมดูจอ นอนดูอยู่ข้างหลัง
บีมสอนยายด้วยคาดยังไง
อยู่อยู่อยู่ข้างๆนี้ข้างใน ตรงเข้าขาแม่
เนี่ย
อันนี้บีมสอนยายปรับเบาะอ่ะ กดอ่ากดอีกอันนึงน้ำมันนอน
ยายไม่เคยนั่งรถคันนี้ครับ
กดกดสิมันมีปุ่ม
บีมบีมสอนยายแล้ว อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับลมทะเล
ใช่ครับ
เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะบีมมาบีมรู้ว่าบีมทำอะไรตอนมาถึงอ่ะ คุณต้องไปขี่ช้างก่อน
จำไม่ได้
คุณต้องขี่ช้าง
นี่คุณโตแล้วนะ
เออ ต้องขี่ช้างขี่ช้างครับ
ขี่ลูกช้างได้ไง
ต้องขี่ช้างอ่า
เอาก็บอกให้ขี่
แซวเล่นไง
มีช้างสองตัวนะครับข้างหน้า ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่เดี๋ยวป๊าจะพูดให้ฟังว่าครั้งที่แล้วเกือบสามปีที่แล้วที่บีมมาบีมพูดอะไรมั่ง บีมก็เดินมาเดินมาแล้วบีมก็บอกว่าเครื่องบิน สหรัฐอเมริกา บีมพูดไง
เออไม่ใช่ อเมริกา
อเมริกาเออเนี่ยเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินที่อยู่กลางน้ำเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์
อ่าบีมบอกว่าสหรัฐอเมริกา ความจริงต้องอเมริกา นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ตอนนั้นเด็กๆตัวเล็กๆแล้วก็
ของร้านนะครับ
นี่เดี๋ยวมาถึงตรงนี้
อ่าแล้วเขาก็ชี้
จุดนั่งอ่ะ
กังหัน อ่าน้องๆถ้าเคยดูคลิปบีมเมื่อสามปีที่แล้วที่บีมเคยมาร้านเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยเขาก็เรียกกังหัน แล้วเขาก็จะไปถ่ายรูปครับทางด้านซ้าย
นี่ก็บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ที่นั่งตรงนี้ตรงนี้ป๋าจะแกล้งหลับขับตอนจะ
ใช่ใช่ตอนกลับเนี่ยปะปะแกล้งนั่งหลับตรงเนี้ย
เสร็จ บีมก็มา
แล้วบีมก็วิ่ง วิ่งเลยไปมองไม่เห็น อ่าต้องไปนั่งถ่ายรูปอ่า แต่ครั้งที่แล้วเขามาเขาพูดเยอะกว่านี้ครับครั้งนี้เขามาเขาไม่ค่อยพูดอะไรแล้วครับ
ไม่มีอะไรพูด
เขาโตแล้วครับ
พูดไปหมดแล้ว
เราก็ได้โต๊ะแล้วนะครับนี่เรานั่งตรงนี้ ป๋ามาป๋าไม่เคยนั่งเลยนะริมน้ำนี่ โอ้ บรรยากาศดีครับ มาแล้วครับเมนูแรกหอยหลอดผัดชา
นี่ครับ
อันนี้เป็นเมนูโปรดของแม่บีนะครับ มาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้ง
บีมบีมเขาอยากลองกิน
บีมอยากลองเอาเอาแต่ตัวหอยให้เขา
นี่ นี่ไงตัวหอยไง
มาเรามาดูกันว่าบีมเขาสามารถกินอะไรได้บ้าง เอาแม่กินเลย
โอ้ย
เอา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  มามับเขาให้เอาน้ำเปล่าเตรียมพร้อม
เป็นไงครับ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
อร่อยดี
อร่อยอ่ะเหมือนปลาหมึกเหมือนปลาหมึก เอาอีกไหม ไอตัวไหม อ่ะบีจัดไปอีกหนึ่งตัวให้เขา ตัวอ้วบๆเลยดิ เป็นไงรสชาติบอกบอกเพื่อนๆหน่อยรสชาติเป็นไงครับ
จืดจืดเผ็ดเผ็ด
จืดๆเผ็ดๆเนี่ย
แค่นี้
ตัวนั้นแหละ เออเอาแห้งๆอ่ะ กินครับหมับเขาให้
อือหือ
เอาอีกเหรอ
เคียวมั้ง
นี่ ผู้ปกครองอะขอมาว่าให้ป๋าเนี่ยทำคลิปน้องบีมกินข้าวมั่งอ่ะเนี่ยครับ
นี่ครับ
อันนี้กลับก่อนกินกลับ
เดี๋ยวดูก่อนเลยว่าบีมกินอะไรบ้าง
อ่า อ่า
อืม
หอยหลอดผัดชาเขายังกินเมนูต่อไปครับ
เมนูปลาหมึกแดดเด
ปลาหมึกแดดเดียีว
ยว
คุณจะลองไหมนวดอ๋อไม่
นี่ไงครับจิ้มแล้ว <laughs> มาถึงกินเลย
ไม่ต้องถามครับเขากินเองเลยครับจิ้มไหม
ร้อนร้อน ไม่จิ้มก่อน
อ่ะไม่จิ้ม
อร่อย อืม เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
รสชาติเหมือนเดิมอร่อย
<laughs> ชอบตรงผักดองเขาอะ
ใช่
อร่อยดิ
เนื้อข้างในสีขาวอะ
ครับ ใช่ หมับเข้าไป อ่า
อร่อยครับปลาหมึกนี้อร่อยเหมือนเดิม
เหมือนไก่ เคเอฟ ซี
ฮะ
เหมือนไก่ เค เอฟ ซี
เหรอ อ่ะเมนูต่อไปมาแล้วครับหอยแครงเผา
เอาข้าวให้เขาก่อนครับเขาหิวข้าว
ข้าวผัดกุ้ง อ่าเขาทนไม่ไหวแล้วเขาหิว โอ้เขากินกุ้งครับเขาเลือกกินกุ้งก่อน เอากุ้งจิ้มน้ำปลาแล้วก็กิน กินข้าวด้วยกินข้าวด้วยครับ อ๋อก็ใส่น้ำปลา ในข้าว โอ้เขาไม่เผ็ดหรือไง กินเข้าไป ใส่น้ำปลาอีกแล้ว
แต่นี้กินพริกน้ำปลาไปแล้วไง
อืม
โอ้
เที่ยวนี้มาเขากินจริงจังครับเขาไม่ค่อยเล่นนะครับเขากินจริงจัง
หิวข้าวเลย
เอาลองหอยไหมหอยแครง
เอาแม่ไม่แกะให้
อันนี้แบบแห้งกินได้
ใช่ อันนี้แห้งเลยอันนี้อันนี้เด็กกินได้
หอยแครงเผา อ่า
ถ้ามีเลือดเลือดมันไม่สุกไงไม่
ใช่
ก็ไม่ควรกิน
จิ้มไหมจิ้มไหม อ่าจิ้ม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  จิ้มนี่จิ้มซีฟู้ดอยู่นี่ หมับเข้าไป อ่า
ทั้งหมดบนจานนี้ไม่กินหมดแล้ว
กินหมดเลยครับสรุปนี้ที่สั่งมาบีมกินทุกอย่างครับมาแล้วครับเมนูต่อไป
ปู
ปูหมานึ่งครับนี่ หนึ่งโลครับเราสั่งมา
อันนี้ปะล่ะ
เขาให้แม่เขาแกะว่า ให้กินอยากกินเนื้อตรงกล้าม นั่นแหละถือได้แล้วอ้าวจิ้มไหม จิ้มไปหน่อยหนึ่งครับ อือหือตัวนี้มีไข่ครับนอน
มีนิดนึง
น้อยหนึ่งก็ยังดี อุ้ยฝั่งนี้เยอะ ให้บีมกินไข่ปูบีมชอบ
อุ้ย อู้ อู้อุ้ย
ตักใส่กระดองปูเลยอ่ะ
ล่มละพอไอ้
มับ
ตะวันลง
เด็ดไหม อย่าใส่เยอะนะเผ็ดนะ
เมื่อกี้เขาก็จิ้มเยอะเขาบอกไม่เผ็ด
เนอะ สรุปวันนี้กับข้าวที่สั่งมาบีมกินทุกอย่างครับอืม เราสั่งเมนูเพิ่มเติมมาอีกแล้วครับ ปลาหมึกหอมย่าง โซโล่ได้เขากินปูอยู่ครับเขากินปูที่แม่เขาแกะให้อยู่ครับ คนกินสบายครับคนแกะเหนื่อยครับ อ่า เขาจิ้มใหญ่ เขากินแบบโทโบ อืมอืม อร่อยไหมอร่อยไหม
หวานปู
สดสดหอมอ้าวขอชิม
ปลาหมึกย่าง
สดสดหอมหวาน มาแล้วครับเมนูต่อไปของเรากุ้งอบวุ้นเส้น โอ้ บีมอยากกินเลยตั้งมาให้บีม
นี่อยาก
มา
กุ้งอบเส้นเอาเลยกินลองเลยครับ
อบวุ้นเส้นครับ มับ
บีมครับนี่ที่บีมเคยมาเล่นตอนเด็กๆเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเลย มีม้าไม้ ไม้โยกไม้ใช่ป่ะ เออ ยกได้อยู่เหมือนเดิมนี่ มาโยกมาโยก
อยู่มาหลายปี
ใช่นี่หลายปีแล้วนะแล้วก็มีบ้านบ้านนกบ้านนกไหนน้องบีมพาไปดูตู้ดิตู้โค้กอ่ะยังอยู่ป่ะ ดูตู้โค้ก นี่บีมเคยมาเล่น มาเดินเล่นตรงนี้นี่
แล้วพี่ หยิบโคเขากินได้ไหม
มีตู้โค้กรุ่นแบบสมัยก่อนใช่ป่ะแล้วก็มีแบบเขาแบบสะสมอะเกี่ยวกับพวก โค้ก
หยิบโคเขามากินได้ไหม
กินไม่ได้ดีนะมันกินน้ำเขาจะกินไม่ได้นะอันนี้เป็นแบบของสะสม
พูดแล้ว มันเป็นของแข็ง
ใช่ไม่ใช่ของจริง แต่ขวดอะของจริงแหละ สะสมของสะสม
นี่ไงที่คิวเคโอป้าผ่าน
มี จริงเหรอ
รสกลิ่นสโมก
โอ้
อันนี้กลิ่นสไปซี่พริก
อ๋อบีมรู้ด้วย
ค่ะ
นี่เขาก็จะมีเป็นแบบกระป๋องโค้ก แก้วโค้กต่างๆ มีถังโค้กด้วย
อันนี้ ขวดแบบนี้โค้กหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบปี
ใช่เหรอ
ใช่
บีมรู้ได้ไงอ่ะ
เขามีในกล่องคิวเคโอเป้าได้บอกไว้
อ๋อบีมดูจากช่องอื่นมาใช่ไหมอืมอุ้ยมีรองเท้าแตะโค้กด้วย
<laughs>
เออน่ารักเนาะ
อันนั้นของแจกมั้ง
ใช่
ของแจกที่ซื้อ
มีแก้วเล็กๆดูสิเนี่ย น่ารักอะเหมือนแก้วเป๊ก
อุ้ย จิ้งจก
จิงจกจิงจกแล้วก็มีรูป ว้าวตรงข้างๆนี่ก็จะมีรถจักรยานโบราณ มีน้ำตกเล็กๆอยู่
ก่อนกลับทำอะไรครับ กินของหวาน
กินใช่ไอติมกะทินะครับ
ก่อนกลับครับเขาโซโล่ไอติมกะทิครับ
อืม เขาจะมีเครื่องด้วยนะ
อุ้ยมีท็อปปิ้งมาให้ด้วยเหรอ
นี่ไงมีเครื่องด้วย มีหลายอย่างมีมันมีกล้วย
อร่อยนะไอติมกะทิอืม
มีลูกชีส
ของยาย
ของยายกิน
รสช่อง
รสช่องวัดเจดครับ
ต้องรสช่อง <laughs> โอ้ยน่ากินมากๆครับผมเอากิน
อืม อร่อยด้วยเข้มข้น
รสชาติเป็นไงบอกเพื่อนสิครับ
อร่อยที่โรงเรียนเคยทำให้กิน
จริงเหรอ เหมือน
เข้มข้น
กะทินะแบบนี้นะที่โรงเรียนอะใช่ป่ะ
เอาบีม ป๋าไปไหนอะ ใส่เดิมรถแล้วมั้ง
อ้าว อ้าว ปลาหลับ
เอาหลับแล้วไปไหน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  วิ่งไปไหน มาปลุกเร็ว
โอ้ยจุกบินต้อยเลย รู้สึกครั้งที่แล้วบัสนอนป๋านอนอย่างนี้เปล่า แบบฮุกขาบีมเลยไม่เห็นอะ
จำไม่ได้
เขาวิ่งไปมองไม่เห็นจริงในคลิปอะ แล้วแล้วแม่บีก็ไปเรียกวนกลับมา
อ่ะตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อิ่มเลย